อุ้ยฮักเลยเหรอตายนะเนี่ยหูหมาสองอ๋อมันเจอสุดๆหมากัดแน่มากัดแน่ทรงนี้มากัดแน่โอ้ยไปไม่ทันอ่ะขอโทษทุกคน ไปทันนะออกมาตัดหมดเลยว่ะเออโอ้โหมันตั้งป้อมแล้วปล่อยมันไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมจะไปเอายึดป้อมตรงนั้นเนี่ยไม่ได้อ่ะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่เอาก็ได้บัวโอ้โหมาตั้งป้อมดักหมดือน ถ้าผมยังไม่ได้ตอบแชทต,ต้องขออภัยด้วยนะฮะ <Building. S 2> ตอนนี้กำลังเมามันยังมีเจ็ดพันละออมังมุมบันดาลไปกอนยืนแอบไว้เออเอเอาหมาย,ยืนล่อไว้แล้วก็รอ <Construction complete. S 2> เสียงเครื่องบินมาแล้วครับเครื่องบินาปหนปะวะ <Unit ready. S 2> เ,เอาแค่มาเปิดแมปเหรอ Hey, okay. scared. Construction complete. Construction complete. Cannot deploy here. Oh, oh, Unit ready. Building. Beacon detected. Uh-huh, uh-huh. เอาเลยอ้ากระตุกโอ้โอ้กระตุกนะตนนีงสวัสดีครับป้อมเทนะรถ อมาเวมาเววมาแวาแว i n g ้งหนุมมียูเลยียไว้ใจไม่ค่อยได้ต้องรีบเอ็นหน่อยสวัสดีทุกคนด้วยนะใครก็มาแล้วถ้าเกิดเป็นผู้ชมใหม่นะยินดีต้อนรับนะครับยังไงก็ฝากกด ซัสบสไคร์ตไว้ขึ้หน่อยนะฮะมันกระตุกนิดนึงอ่ะแป๊บนึงนะมันต้องมีต้องมีปมถอยสีขเขียวมายึดตรงนี้อ๋ออ๋อไม่ใช่นี่เพื่อนเรานี่หว่าบ้าเอ้ตาลาย <laughs> อเอาเว้ยเอาเว้

อุ้ยอุ้ยอักทุบปวดจังวะไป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 ช่วยลุ่มช่วยลุ่มเออช่วยลุ่มครับตายแล้วถอยได้แล้วถอยได้ถอยถอยถอยมาถอยมาถอยมาอุ้ยอุ้ยลองโดนสะกดจิตนะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอัดหนึง ไม่ได้ดูบ้านโอ้โหเรามาเล่นอย่างนี้ไงอ่ะเรามาเล่นอย่างนี้เหรอเออหนีหนีหนีเกือบตายแล้วกูดีนะกลับมาเห็นที่บ้านเหรอไม่งั้นไปหวั่นอีกแล้วไม่ได้เลยไม่ได้เลยจริงๆพวกนี้ ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน,อนทำเลยอเอร็สร้างโรงพลังงานแต่ว่ายังไม่ได้สร้างเรดาร์บา,าบ, <ใน S 1> บอคอแตก <c oughs> เรื่องเขาสร้างไปยันไหนแล้วผมยังไม่ได้สร้างเลยคอยก่อนทุกคนไปครับวน,นอยู่แบบนี่วนกังมาวนกังมาแค่มีแต่กองกำลังเอ้ยผิดทางวนอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ใช่แล้วก็ป้อมสอยอีก้องใช้ป้อมสอยเยอะหน่อยเอาเพื่อนไปกี่แล้ววะใช่ผมมันต้องมย์โอ้รถรถปังนุ่ building. Ô tăng sẽ một Low power unit ready. ready go. Insufficient go. funds. ore under, under attack. attack. Beacon Beacon New construction the unit order. lost. Beating. Unit. changing position. We will bury them.

building on hold โอ้จนเลยเกินเอาเทสล่า็เปอไปเข้า FV ครับใช่ครับนี่เหรออ๋อ v ผมมันมันไม่อื้ออํานวยเลยดหรือว่าตตังมันก็ไม่อื้ออํานวยผมด้วยตอนนี้รอก่อนนะ ไปจะบุกว่ะทุกคนบุกแล้วทุกคนเอาโดนแลนี่ก่อน All minor under attack. Mm. Bye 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 bye. Unit lost. Unit promoted. Unit promoted. All minor under attack. Training. Our ally is under attack. Unit lost. Mm. <coughs> <coughs> All minor. เฮ้ยไม่ได้เล่นฝั่งนู้นเลยไอพีเพื่อนครับมันไม่มีเพื่อนให้เข้าเลยผมไม่อยากเข้าอยู่นะจะได้โผลโหด่นะจิ้มมือโอ้โหตัวแตกรู้ยังบังคับเองก็ดีตายแล้ว หักลบแม่อ้วนนี่มันเอาเรื่องยังวะโอ้ยับโอ้ n อ่ o no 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 โอ้โหเยินตายแล้ว,ลวไปย้ายสำนกักมานครัวอยากตังก็หมดหื้อ ต้องเตรียมขายน่าจะตายนะไม่น่าจะรอดดูจากสวดทรงองค<อ>์เลวแล้วนะววไม่น่าจะรอดออทำไมเดี๋ยวนี้เขาสร้างกันไวจังวะไม่เข้าใจขายรอเลย

ว่ามันมีไอ้อ้วนนี่มันทำอะไรยากจริงๆหรือเอสียตายแล้วโอ้โหวนวีเอ้วนอ้แตอนนี้มีรถซ่อมคอยตามซ่อมให้อยู่ไม่เหนืออะไรหรือ แพ้ขายได้โว้สู้ตัว,ว,ตตวไหนก็แพ้ภาคเลยเปิด S W ครับเปิดผมว่าเล่นไม่ทันอยู่ดีว่ะเฮ้ยเดี๋ยวลองดูตาหน้าตาหน้าตาหน้าผมเปิด

You have lost. Player defeated. Our ally is under attack. ส4ม่วงเอ้ย4ม่วมันไว้กว่าจริงๆอ่ะผมต้องได้ก่อนนะเว้ยตรงเนี้ย Our ally is under attack. ยับยับไปแล้วครับพังไปแล้ว Our ally is under attack. จบมารอบนี้ผมเปิดซูปเปอร์เว้ป้อง